เป็นกิจกรรมดีๆนะครับของ พี่น้องบ้านหนองผักแวนเฮา มื้อนี้ รวมจิตรวมใจกัน มาเด้อมาเด้อพี่น้องมานั่งอยู่ศาสตร์พี่เด้อบัดนี้เด้อลูกหลานเด้อ ครับโอ้ยสาธุนี่ครับ ดีหลายครับผู้ผ้าเห็ด มามาออกมา ย่ายย่ายมาว่างซะก่อนทั้งผุนมามามาเอา เออ
เออขอขมาลาโทษกายกรรมสาวจีกรรมสี่มโนกรรมสามเทวดาฝ่าดินทวกสันฝ่าสุหาสันยินที่พาหลักปกปักรักษาบ้านเรือนเคียงหาสถานในเขตริมทนแห่งนี้เป็นสักขีพยานเป็นวงประท่าและเมื่อประท่านพ่อในสิ่งดีมันเกิดขึ้นในชีวิตในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นวงประท่านพร้อมคิดพร้อมใจกันตั้งคิดตั้งใจเป็นกุศลเพื่อขอขมากรรมต่อบุพการีต่อครูบาอาจารย์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปลาทังคัมมะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สัพพังอปลาทังคัมมะเมพันเตอุกาสะภวารตเย นกตังสัพพังอปลาทังขมตเมพันเตอุกาสะขมามิหังพันเตหากข้าพระหากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ ทุกๆท่าน ทั้งหลายในชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีด้วย ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีด้วยเจตนาและไม่เจตนาที่รู้เท่าถึงกันและไม่ถึงกันก็ดีขอ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายและผู้มีพระคุณทุกท่าน ตลอดจนบุพการีทั้งหลายได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า ทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมัง สันจิจกัมมังอาสันจิจกัมมัง พระมันตุเมอนุโมกัมมังพระวันตุเมกรรมใดๆที่ ลูกหลานทั้งหลายได้ล่วงเกินด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม เป็นข้าพเจ้านายไกรสอนจันเทพตลอดจนพี่น้องทั้งหลายทุกทุกคนลูกหลานได้กระทำล่วงเกินแก่บุพการีผู้ใดก็ดีทั้งได้เจตนาและไม่เจตนาและตั้งใจและไม่ตั้งใจในภพนี้ชาตินี้ ได้ล่วงเกินตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ ต่อเจ้ากรรมนายเวรต่อบุพการีต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจงได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมทั้งหลาย ยกถวายเป็นพุทธ พุทธบูชาเป็นถวายแด่พระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ กับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติที่มาถึงณ ที่นี้ปริมณฑลที่นี้ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ความยากลำบากเข็ญใจทุกอย่าง ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอความสุขขีสวัสดีมีชัยเสนียดจันไรอุปวัฏฐอุปวัฏทันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดจงเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอให้ได้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จนิพพานะปัจจโยโหตุกราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทินสา
สาธุ
ธุยก บูชาผู้สูงอายุ พวงมาลัยเนี่ยก็เอา เอาไป
เอามาให้มันหอดพี่แน่ บ่บูใหญ่เด้อ ตัวบ่ไปเอา ไอ้ดูหลาย
แก้วน้อยนะเพิ่น แม่นครับพี่แม่ จำได้อยู่เนาะ
จำได้แต่เสียงตอดเว้ยหนูละจำบ่ได้
นี่นางเมียเพิ่น เอามาอีแม่ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
สาธุ
เจตนาอันบริสุทธิ์
อายุมันยืนคือพ่อใหญ่นี่ล่ะ
ที่ล่วงเกินประมาทพลาดพลั้งในการสามวันสี่มโนสาม ต่อ
อีแม่เฮาอยู่ดีมีแห้งเด้ออีแม่เด้อ ฮะ
อืม
ซอยกันเด้ให้เฮา หยังก็ซอยกัน ผมมาอยู่พี่ก็มาเป็นลูกเป็นเต้าอยู่พี่ได้อีพ่อ อีพ่ออีแม่ทั้งพี่ได้พาเห็นพาสาม
เอาเป็นผู้เฒ่าแล้วบ่
ปีใหม่
เอาเลยเรื่อย
พ่อเฮาเนี่ย
เจตนาดี ตั้งท่านตั้ง
แจ็คแจ็คเสกว่าจังได
แล้วนำสุขมาให้เจตนาดีท่านในสิ่ง
ดีมีแห้ง
คนบ่มีการ
ซอยกันมันยืนมันยืนมา
ครับ
แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยน้ำกันข่อยกับเจ้า
แข็งแรงบ่มีโรคภัยเบียดเบียน
เนาะเว้ย เฮ้ยบ่ไปแหลก
ให้
เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนตลอดไป
อยากเปียกว่ะเอ้ยพ่อจัดให้พิเศษเลย
เย็นแล้ว เย็นแล้วเย็นแล้ว
ไปในที่เปียกมันเลยแย่
แข็งแรง
ใส่ลูกหลาน
เจ้ากับพี่กันนั่นละเจ้ากับพี่กันนั่นละ
หลานสาวมันใหญ่กว่าแม่มันเหรอเนี่ย
ไปหรอ อันนี้แข็งแรงนี่นี่หันให้บ่อยดูดูเขาที่
ปีนึงมีเดือนนึงนะคะสงกรานต์ปีนึงก็มีเดือนนึงปีใหม่
หอมหอม
พ่อ
แต่ละยืนดู
ไปดูเจ๊ได้จังหู
โอ้โหไอ้ดูเจ๊ถือว่าจังไง
ได้ได้ได้
เดินมาให้
ขอเลยนะ
ไม่ใช่ยาง
ใช้ละมอน
ว่าไร
ข้างหลัง
อ้าวขอขอไปเลย
อ้าวเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะเริ่ม อ่า พระพุทธเจ้าก็ต้องขึ้นเลยนะ
อันบ่เป็นเอาเป็นพยาบาลสิเป็นนายกอบจว่าซั่น เออเศร้าบ่ครับ
เอออยากกินเห็ดอยากอยู่โดนๆเลย แม่นที่ได้วันนี้ขนาด
ได้เด้อ สมน้ำพ่อใหญ่น้ำมนต์เด้อนี่เด้อ ให้ได้ฮอดร้อยเด้อ
อายุดีไม่แห้งนี่ก็ได้ เอออีหลานทำอยู่แดงนี่เด้อ เออ
จมดูมาพ่อ
อาจารย์เอาเอาน้ำมนต์มาค่ะ จะได้จะได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอาได้มาที่นี่ค่ะ
ว่าให้นะครับ
น้ำตุ่มมาอย่างดีคุณ
ได้หัวจะบาทนี่
ตัวผู้เดียวตัว เอาเราได้เอาหรอก
เอาโลด
สังธรรมจาริสุปทาทิเน
สาธุ